ตอนอยู่มหาลัยค่ะก็ได้เงินเดือนจากคุณพ่อค่ะประมาณเดือนละ20,000 บาทรวมกับค่าหอด้วยค่ะจะมีค่ากินค่าอุปกรณ์การเรียน
แล้วเรื่องของการช็อปปิงล่ะคะมีหรือเปล่าคะช็อปปิงอะไรบ้างคะ
ค่ะมีแน่นอนช็อปเสื้อผ้าใน IG แล้วก็เครื่องสำอางค่ะ
อืม พอเราจบทำงานแล้วคราวเนี้ยเราต้องใช้จ่ายเงินเดือนของตัวเองแล้วความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหมคะตอนนี้
เปลี่ยนค่ะจริงๆก็เปลี่ยนไปมากรู้สึกว่าพอมองย้อนกลับไปเนี่ยก็สงสารพ่อเลยค่ะที่ต้อง
ค่ะ <chuckles>
จ่ายเงินแต่ละเดือนพอมาถึงตาเราเนี่ยเราก็จะพยายามใช้เงินอย่างคุ้มค่าค่ะแล้วก็ให้มันพอในแต่ละเดือน
ค่ะ แล้ววิธีการใช้จ่ายให้มันพออย่างที่นุรินบอกเนี่ยค่ะทำยังไงบ้างคะ
อ๋อจริงๆก็มีพี่ที่ทำงานค่ะเขาแนะนำมาให้เราอะจดบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะผ่านแอปพลิเคชันก็มันก็จะง่ายแล้วก็สะดวกมากเลยค่ะพอเราทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยเราก็จะเห็นรายจ่ายทุกๆสิ้นเดือนค่ะว่าเราใช้จ่ายอะไรไปบ้างอันไหนที่ไม่จำเป็นจะได้ตัดออกไปแล้วเราจะได้มีเงินลงทุนที่มากขึ้นด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะแล้วมีเรื่องของการออมอะไรอย่างงี้ไหมในรายจ่ายของเรา
ค่ะจริงๆมีก็คือเราจะพยายามเก็บเงินให้ได้10%ของเงินเดือนก่อนก็คือจะออมก่อนแล้วค่อยที่เหลือเราก็จะเอามาใช้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราออมอย่างที่น้องนุรินบอกค่ะออมแล้วน้องนุรินเอาไปไว้ที่ไหนหรือทำอะไรต่อจากเงินที่เราออมบ้างคะ
ค่ะ ก็จะเป็นบัญชีเงินฝากที่มีดอกเบี้ยสูงค่ะ